ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ นี่ไม่เท่ากับบุกเข้ารังโจรแล้วเหรอ
เจ้ามานี่ ยังไม่มาอีก
ใต้เท้า
มาช่วยสวมเสื้อให้ข้าหน่อย
อยู่ไหนเนี่ย หยิบไม่ถูกเลย
มาข้างหน้าสิ เงยหน้าขึ้นมา
ข้าน้อย หน้าตาน่าเกลียด กลัวใต้เท้าจะตกใจ
งั้นข้ายิ่งต้องดูแล้ว ว่าเจ้าจะน่าเกลียดแค่ไหน เจ้าเป็นขันทีตำหนักไหน
ข้าน้อย เพิ่งเข้าวังมาใหม่วันนี้
ชื่อว่าอะไร
เสี่ยวเฉียนจือ